สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆมาติดตั้งโปรแกรมแตกไฟล์ RAR นะครับหรือว่า RAR นะครับก็คือเจ้าตัว WinRAR ตัวนี้นะมันเป็นโปรแกรม shareware นะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับใครชอบใจก็ค่อยไปซื้อเขาที่หลังนะครับก็ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิด Google ขึ้นมานะครับและพิมพ์ไปในช่องค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับว่า WinRAR นะครับแบบนี้ มันจะขึ้นมาหลายเว็บนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนะครับเราจะเข้าไปดาวน์โหลดจากของคนที่ทำโปรแกรมเลยนะ ให้เพื่อนๆหาเว็บที่ชื่อว่า RARLAB นะครับหรือว่า RARLab นะครับตรงนี้นะครับตรงที่ผมชี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้แปะไว้ที่ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็กดเข้ามาได้เลย เขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยให้เราดาวน์โหลด WinRAR ให้ถูกเวอร์ชันของ Windows นะครับว่าเวอร์ชันของเราเป็น 64 บิต หรือว่า 32 บิต วิธีดูก็คือให้เพื่อนๆไปคลิกขวานะครับที่ This PC นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Property นะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีรายละเอียดของ Windows ของเรานะ ให้เราดูที่คำว่า System Type ครับผมตรงนี้นะครับ ของผมในตัวอย่างเป็น 64 บิตนะครับ ตรงนี้หรือว่า x64 นะ ของเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะแตกต่างออกไปนะครับ เป็น x86 หรือว่า 32 บิตนะครับ เมื่อเราดูเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาที่หน้าเว็บครับผม ในส่วนของตรงนี้เราก็เลือกให้ถูกต้องนะครับว่าเป็นกี่บิต แล้วเราก็กด save หรือว่าดาวน์โหลดลงเครื่องเราได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเปิดเจ้าตัวโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาติดตั้งได้เลย แล้วก็กดปุ่ม install ไปครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตรงหน้านี้ให้เรากดที่คำว่าโอเคครับ แล้วก็กดที่คำว่า done และเพียงเท่านี้เราก็ติดตั้งโปรแกรมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเพื่อนๆจะใช้งานก็เพียงไปดับเบิลคลิกไฟล์นะครับที่เป็นไฟล์ RAR นะครับ แบบนี้นะ ชั้นหนังสือมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้ให้เรากดไปที่ extract to นะครับที่เป็นโฟลเดอร์สีฟ้าด้านบน แล้วก็กดที่คำว่าโอเคได้เลย และไฟล์มันก็จะแตกออกมาให้เราเรียบร้อยแบบนี้นะครับเมื่อเราเปิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นไฟล์ข้างในแบบนี้เลย ว่าเขาอัดบีบอัดอะไรมาบ้างนะครับโอเค ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ